เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือหายหมดเลยภานุคอมหาย6เครื่อง
นัดนี้เลยเหรอเนี่ย
จะเย็นยังไงภานุเขาเย็นไม่ได้แล้วเพราะภานุอ่ะ
ไอ้ทู กด subscribe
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 ให้ถึง
5 ล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาที่เดอะสกากันค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ1 ทุ่มปุ๊บเราเลิกงานเราก็กลับบ้านไปใช่ไหมแล้วทีมก็รอเวลาให้ภานุกลับบ้านจนตอนนี้นะคะ ทีมงานบอกมาว่าภานุเนี่ยกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว ทีมก็เลยกลับมาค่ะทุกคนคือจะบอกว่าวันนี้นะคะ เราจะมาแกล้งภานุค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันวาเลนไทน์ที่ทีมซื้อเพย์ไฟให้ภานุใช่ไหมคะเขาก็แบบเล่นแบบหนักหน่วงอะทุกคนก็คือบอกเลยว่าแบบตลอดเวลา
โอ๊ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วคือเล่นคนเดียวไม่พอนะชวนทีมงานไปนั่งเล่นหมดเลยคือตอนนี้ไม่มีใครทำงานทุกคนยังไม่ถึงเวลาเลิกงานนะคะตอนนี้
โว้ย
ภานุ
อะไร
มันยังไม่ถึงเวลาเลิกงาน
เลิกแล้วเนี่ยอีก3 นาทีเอง
ภานุแต่เล่นมาตั้งนานแล้วนะ
เล่นมา5 ชั่วโมงเองเอ้ยไอ้โม่
คือสุดทนนะทุกคนสุดทนจริงๆเพราะว่างานมันไม่เดินค่ะเพราะว่าถึงเวลาทำงานเนี่ยภานุไม่ทำงานภานุนั่งเล่นเกมเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยหาวิธีมาแก้เผ็ดภานุค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่าทีมงานเตรียมการอะไรไว้บ้างนะคะก็คือมีการบอกให้ทีมงานเตรียมการรออะไรไว้เรียบร้อยแล้วไปดูสภาพห้อง Epic Time ตอนนี้กันค่ะ เกิดมาเนาะทำงานก็ต้องกลับมาที่ทำงานดึกๆดื่นๆแต่ถึงกระนั้นนะคะทุกคนเดอะสกาดึกกว่าค่ะบอกเลยวันนี้เขามีออกกองรอบดึกกัน โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันค่ะว่าทีมงานคุณภาพของเราทำงานอะไรไว้บ้างทุกคน
อ้าวมาเลย
โอ้ ทุกคนดูสภาพห้องค่ะ
กำลังจะขโมยทีวีเลยพี่
โอ้ อุ้ยจะยกทีวีไปไหน
แหมจะยกทีวีไปไหน
โอ้ถ่ายให้หน่อย
ได้พี่
ทุกคนคะและนี่ก็คือสภาพห้อง Epic Time วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเรียกภานุออกมาโดยการบอกว่าตอนนี้ค่ะเราโดนโจรขึ้นห้องแล้วก็ขโมยเพย์ไฟไป เพย์สี่ก็ไม่อยู่เหมือนกัน ของต้องกระจัดกระจายขนาดนี้ไหม <laughs> มันจะเป็นจริงๆแล้ว ใช่เหรอกระดานนี้โจรจะคว่ำไปทำไมนะ
ไม่
หรือลบ
รีบไงแบบเฮ้ยของนี้เลยเฮ้ย
ของกับกระดานหาความสัมพันธ์กันนี้มันจะแอบอยู่ใต้กระดานเหรอหรืออะไรแล้วก็คือของนะคะก็โดนยกเขาไปหมดเรียบร้อยหมดหน้าต่างก็คือไม่มีอะไรที่แบบเป็นของมีค่าเหลือเลยแล้วเดี๋ยวนะคะต่อจากนี้เราจะโทรเรียกภานุเข้ามาด้วยความตกใจว่าเฮ้ยภานุโจรขึ้นห้องทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยซวยไหมเพิ่งโดนคามุยสุดท้ายก็โดนโจรขึ้นห้อง เฮ้ยเตรียมชุดคามุยไว้ยัง
เตรียมไปแล้ว
วันนี้มีคามุยด้วยทุกคนเอาใครอ่ะน้องท็อปเอาน้องท็อป
ได้เดี๋ยวหนูไปคุยกับพี่ท็อปให้
แชมป์เดี๋ยวแชมป์ทำกรประตูให้เหมือนโดนแงะออกมาหน่อยทำยัง
ออกแล้ว
ออกแล้วเหรอเฮ้ยไม่ต้องสั่งก็รู้ใจขนาดนี้โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
เนี่ย อะไรก้อนอยู่ไหนนะก้อนเนาะโดน
<laughs>
โดนงัด
นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวพอท็อปมานะเดี๋ยวเราจะเตรียมกับท็อปนิดหน่อยนะคะจากนั้นพอภานุมาก็จะทำเป็นกำลังถ่ายคลิปอยู่ว่าแบบโอ๊ย เครียดจังเลยอะอยู่ดีๆแบบสตูก็โดนยกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ของหาย
ทุกคนจะบอกว่าอันนี้เป็นการกระทำเพื่อแกล้งภานุเฉยๆนะคะทุกคนห้ามทำตามเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเป็นการทำขึ้นมาเพื่อดัดสันดานเอกภาณุให้มันกลับมาตั้งใจทำงานให้มันรู้จักว่าแบบถ้าสมมติสิ่งที่ภานุทำไปมันไม่ดีมันจะเกิดอะไรขึ้นได้ อันนี้ห้ามทำตามนะคะย้ำนะคะห้ามทำตามเดี๋ยวเจอกันค่ะ ท็อปมาแล้วสวัสดีน้องท็อปตอนนี้ท็อปก็อยู่กับดร.ชั่วสักกรินรีนะคะวันนี้
เฮ้ยพี่ ทำไมห้องเลี้ยงอะพี่
<laughs> ท็อปห้องเล็กมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องสำคัญคือวันนี้พี่มีโอกาสให้ท็อปแก้แค้นเอกภาณุคืน
เฮ้ยจริงดิพี่
จริงวันนี้เป็นโอกาสดีและโอกาสเดียวที่พี่จัดให้เพื่อท็อปโดยเฉพาะเพื่อท็อปคนเดียวเลยถ้าไม่มีท็อปพี่ไม่ทำ
ฮ่าฮ่าวันนี้ที่เรา เฮ้ยน่ารักมากพี่
ใช่ไหมบอกแล้วใครๆก็บอกแบบนั้นอะไรเร็วปัง <laughs> ปังของอะไร ไม่ทำ เร็วปังเอาชุดมา
เฮ้ย
เอาชุดมาท็อปใส่ชุดนี้ก่อน
เคยดูนาโตะไหม
เคยดู
ชุดอะไร
เขาบอกว่าเขาดูทุกอัน
คุณไหม
อันนี้มันเป็นของเราแสงอุตสา
ที่เป็นแสงอุตสา
เฮ้ยแสงอุตสาด้วย
เฮ้ย
เขาบอกเขารู้จักทุกตัว
ใช่แล้ว
คามุยนี่ของตัวอะไร
เบจิต้า
ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้ว
ท็อป
ยอมยอม
พี่อุตส่าห์ไว้ใจ นี่ท็อปหน้ากากนี้มันมีความหมายท็อปรู้ป่ะว่าอะไร
เฮ้ย ผมจะแกล้งพี่เอกแล้วก็คามุยหนีใช่ไหม
มันคามุยได้
เฮ้ย
ท็อปบอกเลยเนี่ยของที่หายไปอะท็อปเป็นคนคามุยเองพอท็อปใส่หน้ากากเสร็จใช่ไหมพี่จะให้ท็อปถือเค้กอันนี้
เฮ้ยพี่แต่มันปิดตาข้างเดียวผมมองเห็นข้างเดียว
ไม่เป็นไรมองเห็นข้างเดียวก็คือมองเห็นใช่เหอะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่างเท่เลย
อย่างนั้น ทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาท็อปไปซ่อนอย่างนี้มา ท็อปอยู่ตรงนี้นั่งไว้
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวอ่ะพี่จะล่อเอกภานุมาตรงนี้
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอเอกภานุเปิดตู้ปุ๊บท็อปแบบ Happy Birthday คามุย Happy Birthday คามุยแล้วก็แปะหน้ามัน
มันวันเกิดพี่เอกเหรอ
วันเกิดเอกภานุ ใช่ท็อปถือไว้เดี๋ยวพี่จะล่อมันมาให้
อ่า
ท็อปอย่าพลาดนะ
ได้ไม่มี
เดี๋ยวพี่จะส่งเสียงว่า อันนี้ก็คือเอกภานุมาแล้วเตรียมตัวตู้ปุ๊บเปิดโป๊ะเลย
ใครเปิดมาผมโป๊เลย
ใครเปิดมาไม่ต้องมองหน้าโบ๊ะได้เลย
นี่ต้องเป็นพี่เอกอยู่แล้ว
โอเคพร้อมอยู่ในนี้ก่อนนะ
ได้
โอเค
รอเวลานี้มานานแล้ว
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มา นั่นแหละเดี๋ยวเราไปโทรหาเอกภานุเลยบอกว่าของหายไปเริ่มแผนการเดี๋ยวเราถ่ายคลิปไปด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าโอ้ เหตุการณ์มันแบบแย่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราจะโทรหาเอกภานุกันนะคะเดี๋ยวนะเราต้องตื่นเต้นใช่ปะเราต้องแบบร้อนใจ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพานุอยู่ไหนอะ
เพิ่งถึงบ้านมีอะไรหรอกำลังจะเล่นเกมเนี่ย
พานุมาที่สตูหน่อยได้ไหม
อะไร เกิดอะไรขึ้น
พานุมาด่วนเลยช่วยเขาด้วยมาเร็วพานุมันเกิดเรื่องใหญ่เร็วเร็วเร็วพานุแค่นี้นะพานุรีบมาด่วนเลยนะ
ไม่เกิดอะไรขึ้นคุย
เรื่องใหญ่ไหมตัดทิ้งโอเค
ไม่รู้เรื่องเลย
มันจะมาบอกว่ามาแหละเรื่องใหญ่โอ้บอกว่าเรื่องใหญ่ตัดทิ้งก็ต้องมา
ฮัลโหลอะไร
ฮัลโหลพานุพานุรีบมาพานุมาเร็วเร็วพานุเร็วเร็วเร็ว
กูเหรอ
ใช่ที่สตูที่ปิกไทม์พานุมาด่วนเลย
อะไรเนี่ยมันดึกแล้ว
มันแย่แล้วพานุมันแย่แล้วมันไม่ได้แล้วมันต้องมาตอนนี้เลยแค่นี้นะ <laughs> ทุกคนนี่แหละคือการเร่งด่วนของจริงค่ะถ้าสมมติเอกภานุมาแล้วให้คนส่งสัญญาณบอกด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเตรียมถ่ายไว้เลย โอเค
โอเคครับ ร้องอะไรกันอะ
พี่เอกมาแล้วเฮ้ยเอกมาเอกมา มาเลย ไปทำยังไงทุกคนคือแบบเครียดมากอะค่ะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วมันแบบว่าของหายไปเกือบครึ่งล้านอะทุกคนครึ่งล้านเลยนะเกิดจากความผิดพลาดของคนคนเดียวอะ มันไม่น่าจะไม่ล็อกห้องอะเพราะว่าแบบโดนงัดนี่แหละแต่ประเด็นคือทำไมไม่เก็บของให้ดีๆแล้วทำไมไม่ล็อกกันให้ดีๆ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือเครื่องปริ้นหนูก็หายประเด็นอะ พานุดูห้องดิ พานุดูห้องแล้วคิดว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ่ายคลิปห้องรกเหรอ
พานุขโมยขึ้นห้อง ของหายทุกอย่างคอมเอยทีวีเอยเกมเพย์อะไรหายทุกอย่างพานุแม็กเขาก็หาย
ประตูก็โดนงัดพี่
พานุทั้งหมดนี้มันเกือบล้านเลยนะพานุ
เรียกตำรวจยัง
เขาเรียกแล้วยังไม่มาเลย
PCT ไง
ไม่ใช่มันไม่ใช่โกงออนไลน์พานุมันโดนยกเขาเนี่ย
จริงปะเนี่ย
โดนงัดห้องเนี่ย คือถ้าสมมติแชมป์ไม่กลับมาเอาของแชมป์ไม่ลืมของไว้ก็ไม่มีใครรู้เลย
อันนี้บอกพี่บี้ยัง
พี่บี้รู้แล้วข้างล่างรู้หมดแล้วแต่ข้างล่างไม่มีของอะไรหายเลยเนี่ยเขาก็เลยถ่ายคลิปไว้ว่าแบบมันโดนอีกแล้วทำไมเขาถามหน่อยพานุทำไมมันถึงแบบต้นปีก็คามุยต่อมาก็โดนยกเขาอีกเขาถามหน่อย
เอ้าเขาไม่รู้
ไม่เขาถามแล้วทำไมพานุเป็นคนกลับคนสุดท้ายหรือเปล่านั่งเล่นเกมเพย์ไฟอยู่คนสุดท้ายหรือเปล่า
ใช่
ทำไมไม่เก็บให้ดีๆ
เฮ้ยแต่
พานุเก็บยังไง
วันนี้เขาไม่ได้นั่งเล่นนะเขาแบบกลับเลย
แล้วใครกลับคนสุดท้าย
เขากลับก่อนหมีเรือฟางอีก
ลงมาพร้อมกันหรือเปล่าสองคนนี้ พานุเขาถามหน่อยแล้วทำไมเขาซื้อเพย์ไฟให้อ่ะทำไมพานุตั้งอย่างนี้แล้วทำไมไม่เก็บให้มันดีๆเขาเคยบอกแล้วนี่ว่าเล่นเกมอะไรเสร็จให้เอาเก็บเข้าตู้คนเข้ามาจะได้ไม่รู้ว่ามีเกมอยู่เนี่ยตู้ไม่ได้ถูกเปิดเลยนะเนี่ยเห็นปะ
แล้วของอะไรหายบ้างตอนเนี้ย
เพย์ไฟคอม1 2 3 4 5 เครื่อง6 เครื่องของพานุด้วย
คอมเขาด้วยเหรอ
ใช่หายหมดเลยพานุคอมหาย6 เครื่องเกมเพย์อีกทีวีอีกเกมเพย์กี่เครื่อง2 เครื่องเพย์4เพย์5หายเกลี้ยง อุ้ยจะยกทีวีไปไหน
แหมจะยกทีวีไปไหน อยู่นี่
โอ้โน
เออ
โดนงัด
พานุทำไมพานุไม่เก็บแล้วทีนี้จะทำยังไงเขาถามหน่อย
เขาไม่รู้ไงว่าแบบจะมีโจรว่าปกติไม่ปกติก็วางไว้อยู่ยังไง
ไม่พานุ คนเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าต้องให้เกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยมาเก็บป่ะมันควรเก็บตลอดไม่ว่าคนจะขโมยหรือไม่ขโมย
ไม่ ไม่ปกติแล้วก็ตั้งอยู่มาตลอดนี่ป่ะ
ใช่แต่เขาบอกให้เก็บไง
แต่คอมก็ไม่เห็นเก็บก็โดนนะ
ไม่พานุแต่คอมอ่ะมันก็ตั้งอยู่ของมันแล้วพานุจะไปเก็บตรงไหนเขาถามหน่อยแต่อย่างน้อยอะถ้าสมมติโดนคอมอ่ะเพไม่โดนก็ดีกว่าป่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดดูยัง
กล้องเสีย
เอ้า วันก่อนไปเล่นห้องพี่บี้ยังติดอยู่เลยนะ
ไม่ห้องนี้เสียเมื่อกี้เขาไปดูมาแล้วอย่างแรกที่เขาทำพานุเขาทำเรียบร้อยทั้งดูกล้องทั้งหาตำรวจทำทุกอย่างแล้วเขาบอกให้พานุรีบมาพานุทำอะไรอยู่
อยู่ไกล
ไม่พานุเขาอยู่ไกลกว่าอีกพานุปล่อยให้เขาต้องเจออะไรอย่างนี้คนเดียวอ่ะ
อันนี้คือล้มอย่าเพิ่งไปจับนะเดี๋ยวเสียรูปคดี
เนี่ยปล่อยไว้อยู่พี่
ผมมันมีลายนิ้วมือโจรอย่างเงี้ย
จะไปหาลายนิ้วมือมาจากไหนเขาถามหน่อย
ลายมือที่เจอคือของพวกเรามากกว่า
เอ้า
เราใช้ทุกวัน
เราจะทำยังไงพานุคือเขาเครียดมากเลยอะคือแบบพานุทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เงินน้อยๆนะทั้งหมดเนี้ย
ใจเย็นใจเย็น
จะทำยังไงเขาจะเย็นยังไงพานุ
ใจเย็นเดี๋ยวก็มีทางออก แล้วนี่พี่ทำคลิปไปด้วยเหรอ
ต้องทำดิพานุเขาถามหน่อยถ้าไม่ทำใครจะมาช่วยเราจับขโมยครั้งก่อนก็จับได้เพราะโซเชียลครั้งนี้เขาก็เลยคิดว่าแบบถ้าสมมติลงคลิปไปอีกมันอาจจะจับได้ง่ายขึ้นก็ได้
รอตำรวจแหละนะ
ดีนะพานุที่แชมป์มันกลับมาไม่งั้นโจรมันกลับมารอบสองทำไง
อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นยังไง
คือพอทุกคนกลับไปหมดแล้วแชมป์บอกว่าแชมป์ลืมอะไรนะ
power bank ครับ
แชมป์มันลืม power bank มาเลยกลับมาเอาแล้วพอกลับมาก็เจอสภาพเนี้ย
ก็เลยวนรถกลับมา
งัดนี้เลยเหรอเนี่ย
เขาอุตส่าห์เก็บไว้ให้เนี่ย
ใช้อะไรงัดวะ
ไม่พานุตอนนี้ไม่ใช่มาหาว่าแบบเอ้ยทำยังไงแต่มาหากันดีกว่าว่าแบบว่าจะหาทางจับขโมยได้ยังไง
ไม่เราแชมป์เข้ามาแชมป์เจออะไรบ้าง
เปลี่ยนสภาพนี่เลยพี่
เป็นอย่างนี้เลยครับแล้วผมก็โทรหาพี่กิมเลย
เขาก็ต้องโทรเรียกทุกคนกลับมาให้หมดเลยจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือมีใครเห็นหรือมีใครทำอะไรหรือเปล่า
พี่ว่าน่าจะมาหลายคนว่ะอย่างเงี้ย คนเดียวไม่น่าแบกไปหมดแล้วคอมเอาไปหมดคอมไม่ทิ้งก็หายกันหมดเลยป่ะ คอมทุกคนหมดเลยป่ะ
ใช่
แต่เสื้อผ้าไม่หายเลยนะ
เขาคงไม่เอาไปหรอก
เขาคิดว่าหรือเป็นคนแถวนี้วะหรือเป็นเด็กแถวนี้ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาดูประตูเราบ่อยๆก็เขารู้จักว่าห้องเราอยู่ปิดทางอยู่นี่อะไรอยู่นี่ไง
ทำไมอ่ะทำไมถึงสงสัยอ่ะ พานุคนดูทุกคนรู้หมด รู้ล้านคน
ใช่ ใช่เราถ่ายนี้เป็นทุกคลิป
เดี๋ยวรอตำรวจมาแหละแล้วกล้องวงจรปิดเอานั้นเอามันเสียไม่แบบให้ไอโอ๊กไอตายไปดูไฟล์ก่อนไหมว่ามันแก้อะไรได้ไหม
ก็ดูหมดแล้วพานุทำหมดแล้ว
ไอตายมันเป็นยังไงลืมว่ะ
สิ่งที่พานุคิดอะเขาคิดมาก่อนหมดแล้วพานุ
ไม่ตายไปดูแล้วมันเป็นยังไงพี่ช่วยแก้มันเป็นยังไงตอนนี้
กล้องมันใช้ไม่ได้ทุกตัวพี่
จริงเหรอ
มันไม่ใช่แค่ห้องเราตอนแรกผมไปดูว่าเสียแค่ห้องเราเปล่ามัน
ให้เขาโทรถามพี่บี้ได้ไหมว่าแบบกล้องวงจรปิดมัน
เขาถามแล้วพานุเขาคุยมาหมดแล้วเขาโทรมาแล้วเขาบอกแล้วอะไรที่พานุคิดจะทำตอนเนี้ยเขาทำมาหมดแล้ว
ไม่ ทับทิม ใจเย็นๆทับทิมใจเย็นก่อนตอนนี้มันไม่มีใครผิดใครถูก
มันจะเย็นยังไงพานุเขาเย็นไม่ได้แล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีใครผิดใครถูก
พานุก็แบบหาทางแก้แล้วกัน เขาบอกแล้วให้เก็บของดีๆก็ไม่เก็บให้ดีๆ
ไม่ใจเย็นก่อนอันนี้อย่าไปโทษใครมันเราก็ทำดีแล้วเนี่ยมันโดนขโมยเอง จะอารมณ์เสียทำไมเนี่ย
เดี๋ยวผมไปตาม
ให้เขาอารมณ์ดีปะดูของดิดูในห้องดิ
ไม่ใช่มันมีเราไม่ได้ทำเองมันคือคนขโมยเราจะมาอารมณ์เสียกันทำไมเราจะอารมณ์เสียกันทำไมเนี่ย
ก็ดูภานุดิไม่เก็บของอ่ะ
ไม่
เพราะภานุอ่ะ ต้นปีก็คามุยต่อมาก็โดนยกเขาอีกเขาถามหน่อย
ผมไม่รู้
ภานุทำไมภานุไม่เก็บ
ใจเย็นไม่
ภานุก็แบบหาทางแก้แล้วกันเขาบอกแล้วให้เก็บของดีๆก็ไม่เก็บให้ดีๆเพราะภานุอ่ะ
มันเป็นไรวะเนี่ยกูทำอะไรผิดเนี่ย
พี่ผิดจริงๆใช่ไหมพี่
ใช่เด็กมันไม่มีใครผิดเว้ย
อืม
โอไม่ถ่ายแล้วเอาลงอย่างนี้ไม่ได้ทะเลาะกันตัดเลยครับไม่เอาไม่ถ่าย ไม่ถ่ายไม่ถ่าย ทะเลาะกันอย่างเงี้ย เอารูปเอาจะให้คนดูเห็นอย่างนี้เหรอแบบให้คนดูเห็นทะเลาะกันอย่างนี้เหรอมันเอาจริงๆครับทีมเป็นไรเนี่ยคือมันไม่ใช่ความผิดใครนะเว้ยไม่ใช่ความผิดเรียวฟ้าความผิดบีบความผิดพี่มันเกิดจากโจรมาขโมย อ่ะต่อให้เพย์โฟเพย์ไฟพี่เก็บอ่ะคอมพวกมึงก็หายอยู่ดีจริงป่ะ
เอาเถอะพี่
เออ
หายไปแล้ว
ใช่มันหายแล้วหายไปแล้วไม่ใช่มันทะเลาะกันแบบมาลมเสียใส่กันเนี่ยให้นี่ช่วยกันหาโจรช่วยหาทางแก้
เข้าใจคนแรกเขาเสียความรู้สึกไง
เออมันก็เซ็งกันหมดแหละ
เดี๋ยวผมพวกผมลงดูพี่ทับทิมก่อนดีกว่าไม่รู้ยังไงเนี่ย พี่เอกอย่าเพิ่งทำอะไรนะพี่ ผมเดี๋ยวตำรวจมา
เดี๋ยวรอดูดิว่าภานุมันจะทำอะไรต่อ
อ๋อผมบอกว่าเดี๋ยวผมลงมาดูพี่ทับทิมแป๊บนึงเหมือนเขาจะเดินไปหน้า
ใช่แล้วก็ลง
แล้วก็ลงมาทั้งห้อง
ห้องเฉย
<laughs> แล้วมันก็ไม่สงสัยอะไรเลย
เขาอาจจะ
พี่โทษทุกอย่างอะไรก็ตามที่แบบ
อันนี้เรา
ใช่
ต้องลงท้ายด้วยภานุ
ไปเขาโวยวายใหญ่เลยว่าเออพี่ผิดอะไรวะ
จริงเหรอ ก็ไม่ผิดหรอก <laughs> แต่อยากให้ผิดมันก็ต้องผิดอะเนาะ
สงสารเขาว่ะ สงสารเขาเนาะเรา
เฮ้ยขึ้นไปอยู่กับมันคนนึงได้ไหมพี่กลัวมันโทรแจ้งตำรวจอะแชมป์ก็ได้แชมป์ขึ้นไป เดี๋ยวมันคิดสั้นโทรหาตำรวจเร็วเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่
ไม่มา นี่อยู่ไหนกันเนี่ย
นั่งปอกเกมอยู่
ดีนะเกือบแล้วเกือบแล้วเอาเรานั่งทำอะไรอยู่อะ
อ๋อ
รูปคดีหรือเปล่าพี่
รูปคดีไงเขากลัวเสียรูปคดี
ห้ามนั่งเก้าอี้เหรอ
นั่งกับพื้นใช่เขาเลยไม่ไปนั่งเก้าอี้ เขาบอกว่าเสียรูปคดี
จะทำยังไงดีเนาะพี่
นี่
ต้องรอตำรวจแต่กล้องวงจรปิดพี่คิดว่ามันกู้ไฟล์ได้อะไรได้แหละ มันตอนนี้มันกล้องวงจรปิดเสียหนักเหรอ
ใช่ครับไม่ติดสักอันเลยไม่รู้ว่าพังตอนไหนด้วยเพราะเราไม่เคยเช็ค
จริงเหรอวะ พาพี่ไปดู
พี่นั่งรอก่อนก็ได้ครับพี่นั่งรอก่อน
ตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวพี่ไปดูแป๊บนึง
ไม่ต้องผมเรื่องผมดวงเรื่องผมดวง ผมแล้ว
เป็นไร มึงเป็นไร
ผมดูมาหมดแล้วผมไม่ได้โดน
มึงเป็นไรเนี่ยไอ้แชมป์มึงเป็นไร
ผมบ้าพี่บอกแล้ว
ไม่พี่จะไปดู
พี่ไปดูนะไปดูนะไปดูนะ
มึงหัวเราะอะไรไอ้แชมป์ มึงหัวเราะ
เพราะผมว่า ผมไปดูมาแล้ว
แกล้งกูเหรอ
ไปเราต้องเข้าไปสมทบแล้วพี่ตอนนี้
จริงเหรอ
ทับทีมอะไรเนี่ย
ใจเย็นพี่ทีมใจเย็นก่อนพี่
พี่เจม พี่เอกอนุ
ทับทีมทำไมไอ้แชมป์ถึงไม่เข้าห้องกล้องวงจรปิดเขาอยู่กล้องวงจรปิดมันเสียเหรอไอ้ตาก็มาดูหรือพี่ช่วยแก้
อยากเข้าก็เข้าไปเลยไปดูเดี๋ยวว่ามันไม่มีอะไรมันเสียเวลาเปล่า
เดี๋ยวเขาดูให้เดี๋ยวเขาดูให้
อนุอย่าเพิ่ง อนุไปหาของในห้องพบก่อนหรือเปล่า อนุ
เข้าไม่ได้กล้องมันพังกล้องมันพังกล้องมันปะ
อนุ อนุ
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
อะไรเหรอ
โอ้โหนี่ไงโจรขโมยมาอยู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันขโมยมาไว้ห้องนี้เหรอ
ใครทำอ่ะ
เดอะสกาแกล้งเราปะเนี่ย
เฮียเดอะสกาแกล้งเราแน่เลย
ใครทำเหรอ
ชอบไปแกล้ง
โอ้ย
เดอะสกาแกล้ง
เดอะสกา
พี่เอกมีศัตรูเยอะ ข้างล่างใครทำใครทำ
นี่ยังแขกเหรอ
เดอะสกาทำ
ไม่ใครทำเขาไม่ได้ทำ เขาทำเองก็ได้
คือแบบเอาใครไม่เอาไอ้แชมป์มาไอ้แชมป์บอกพี่อย่าเข้าเลย พี่อย่าเข้าเลยแล้วยิ้มตลอด
ทำให้ขึ้นไปช่วยปลอบใจ
ต้องห้ามเขาแต่ผมพูดลิ้นพันไง ต้องเละ
แต่อย่างน้อยพี่เอกก็มีเสี้ยวความรู้สึกผิดอยู่
อ่อน
พานุ
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว
ช่วยกันขนก่อน
มาช่วยขนเก็บก่อนได้ไหม
คนเองก็คนเองดิอ่อน
เนี่ยได้คลิปแล้วเนี่ยมาช่วยขนเรา
ปุ๊บ
มาช่วยเก็บก่อน ไม่สนใจของขวัญที่เขาซื้อให้วันวาเลนไทน์เลยใช่ไหม
อ้าวอันนี้ของจริงแล้ว
ไม่รักกันแล้วใช่ปะไม่รักกันแล้วใช่ปะ
เก็บเพย์ไฟอย่างเดียวพอ
ไม่อยากได้แล้วเหรอทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
เก็บเพย์ไฟอย่างเดียวเนี่ยพอเล่นจุดอ่อนก็คือต้องไม่ยอมก็ต้องยอมแหละครับทุกคน
พานุ
ใช่ใช่ไหมคะ
เก็บเพย์ไฟ หน้าโดนแน่
โอ้พี่เอกพูดดีๆพี่
เก็บอะไร
พี่เอกแล้วจอที่เหลือ
เก็บเองเรื่องของคนรัก
เดี๋ยวเจอ EP 2พานุมาเขาช่วยถือไหม
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านดิ
พี่ทีม
เอ้าฝากด้วยนะทุกคนขอบคุณมากรักนะจุ๊บๆ
เอาแล้วต้นคลิปบอกให้ยกเอายกเอา
แต่พี่ต้องรักนะ
มึงดูไว้หัวหน้ามึงเป็นไง
พี่จัดให้เพื่อท็อปโดยเฉพาะเพื่อท็อปคนเดียวเลยใครเปิดมาไม่ต้องมองหน้าโบ๊ทได้เลย
ต้องเป็นพี่เออยู่แล้ว
เออ